มื้อนี้ก็สิมาขอแจ้งอีกเด้อ ว่ากระติบข้าวที่หมู่เจ้าได้ไป มันจะมีกลิ่นของการรมควัน และก็กลิ่นของการทาแล็กเคลือบเงาให้ มันสิเหม็นแฮงแน่นะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ มันสิมีกลิ่นแรงหน่อยนะ แจ้งมาเพื่อให้ทราบ อันนี้เพิ่นก็มีเจ้าของแล้วล่ะ หาเว้าให้ฟัง บางคนเพิ่นก็ถามว่า อันบ่ทาแล็กได้บ่ มันขิวจังซั่นจังซี่ แต่ว่าเว้าถึงงานไม้เขาต้องทาอยู่แล้ว เพื่อให้ความสวยงาม ข้อยก็ปล่อยไปบ่ได้ที่สิบ่ทาให้ มันก็บ่สบายในหัวใจ เพราะว่ามันต้องทาแล็ก มันจะเป็นแบบเคลือบเงาให้มันสวย ให้มันอยู่ทรงสวย นี่ ปล่อยไปไม่ได้ ถ้าไม่ทาให้ มันบ่สุดอะนะ เหมือนกับเราทำงานไม่เต็มที่อะ ก็เลยมาแจ้งให้ฮู้ว่ามันจะมีกลิ่นของ ทาแล็กก็ทาแต่ด้านนอกนะ ไม่ได้ทาด้านในนะ ด้านในใส่ข้าวได้กินปกติ นี่ ทาแต่ด้านนอก ไม่ได้ทาด้านใน ด้านในไม่ได้ทาให้ ทาแต่นี่เคลือบไว้ซื่อๆ เคลือบไว้ให้สวย อันนี้เขาเรียกว่าได้งานจริง งานสด คือทำใหม่สด บ่ได้ค้างในร้านนะ มันเลยเหม็น ทำเสร็จส่งเลย มันเลยเหม็น เหม็นขิวแฮงแน่ โดนๆ ไปมันก็สิเซาดอก ได้ไปก็เอาไปล้างนะเด้อล่ะ ล้างน้ำก่อนใช้งานหน่อยนะ <laughs> ล้างน้ำทำความสะอาดหน่อยนะ ช่วงนี้ก็สิได้เว้นไว้อยู่ดอกกระติบข้าว เพราะว่าไอ้กำลังจักตอก กำลังเริ่มจักตอกใหม่อยู่ อันนี้ก็สิส่งให้เพิ่น เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้ มีเจ้าของหมดแล้ว